เมื่อเช้าวันนี้บรรยากาศตามแนวชายแดนไทยกัมพูชายังคงตึงเครียด แม้ว่าจะมีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวระหว่างทั้งสองฝ่ายเพื่อลดความรุนแรงจากเหตุปะทะที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ แต่ความเปราะบางของสถานการณ์ก็ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน หลังมีรายงานว่าทหารไทย3นายได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดระหว่างปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนในพื้นที่ป่ารกทึบใกล้ชายแดนจ.สระแก้วใกล้จุดผ่อนปรนบ้านหนองจานซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเขตแดนที่มีข้อพิพาท เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 9:30 น.หน่วยลาดตระเวนชายแดนได้เคลื่อนกำลังตรวจสอบเส้นทางในป่าที่เชื่อมต่อกับเขตแดน เพื่อป้องกันการลักลอบเข้าออกประเทศและเฝ้าระวังสถานการณ์ ขณะกำลังเดินแถวเรียงหนึ่งไปตามทางดินแคบๆจู่ๆก็เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นทำให้ดินและเศษไม้กระเด็นไปทั่วบริเวณ แรงระเบิดส่งผลให้ทหารที่เดินนำหน้าและสองนายถัดมาได้รับบาดเจ็บสาหัส มีบาดแผลจากสะเก็ดระเบิดและแรงอัดบริเวณขาและลำตัว เพื่อนทหารที่เหลือรีบเข้าช่วยเหลือและแจ้งขอสนับสนุนทางอากาศเพื่อนำส่งโรงพยาบาลสนาม แหล่งข่าวทางทหารระบุว่าจุดที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่เสี่ยงสูง เนื่องจากในอดีตเคยเป็นสมรภูมิระหว่างไทยและกัมพูชา และยังคงมีการฝังกับระเบิดหลงเหลืออยู่จำนวนมาก แม้จะมีการเก็บกู้มาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าพื้นที่ปลอดภัย 100% โดยเฉพาะในเขตป่ารกทึบและเส้นทางที่ไม่ค่อยมีคนใช้ ซึ่งอาจมีกับระเบิดที่ถูกฝังไว้ตั้งแต่ช่วงความขัดแย้งเมื่อหลายสิบปีก่อน โฆษกกองทัพบกระบุว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่กระทบต่อข้อตกลงหยุดยิงที่เพิ่งตกลงกันเมื่อสัปดาห์ก่อน และเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุจากกับระเบิดเก่าที่ตกค้าง ไม่ใช่การจงใจละเมิดข้อตกลงโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อย่างไรก็ตามกองทัพจะประสานงานกับหน่วยงานเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อเร่งสำรวจและเคลียร์พื้นที่ให้ปลอดภัยมากขึ้น ขณะเดียวกันฝั่งกัมพูชาได้ส่งสัญญาณแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ พร้อมยืนยันว่าจะร่วมมือในการป้องกันไม่ให้เหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก โดยจะมีการประชุมคณะกรรมการชายแดนร่วมในเร็วๆนี้เพื่อหารือมาตรการด้านความปลอดภัยและการลาดตระเวนร่วมกันในพื้นที่เสี่ยง ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงให้ข้อมูลว่า ตั้งแต่มีการหยุดยิงบรรยากาศค่อนข้างสงบลงแต่ก็ยังมีความกังวลเรื่องกับระเบิดที่ตกค้างอยู่ในป่าและทุ่งนา เพราะในอดีตเคยมีกรณีวัวควายและชาวบ้านได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดเช่นกัน หลายครอบครัวยังคงหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่ชายแดนโดยไม่จำเป็น เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าผลพวงของความขัดแย้งในอดีตยังคงสร้างความสูญเสียได้ แม้เวลาจะผ่านมานานเพียงใดการบรรลุสันติภาพที่แท้จริงจำเป็นต้องมาพร้อมกับการแก้ไขปัญหาอย่างรอบด้าน ทั้งการสร้างความไว้วางใจระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน การเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ตกค้าง และการฟื้นฟูพื้นที่ให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างปลอดภัย ทหารทั้ง3นายที่ได้รับบาดเจ็บขณะนี้อยู่ระหว่างการรักษาในโรงพยาบาลจังหวัด อาการทรงตัวและปลอดภัยแล้วครอบครัวและเพื่อนร่วมงานต่างเดินทางมาให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง ขณะที่กองทัพย้ำว่าจะดูแลและให้สิทธิประโยชน์ตามระเบียบแก่ผู้บาดเจ็บและครอบครัวอย่างเต็มที่ แม้เหตุการณ์นี้จะไม่ลุกลามเป็นความขัดแย้งใหม่ แต่ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าพื้นที่ชายแดนยังคงเปราะบาง และต้องอาศัยความร่วมมืออย่างจริงจังระหว่างไทยและกัมพูชา เพื่อป้องกันการสูญเสียทั้งชีวิตและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอนาคต